วันนี้เดินเร็วนิดนึง
มังกรทอง ทองเอกหรือจะซื้อเป็นของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ก็เป็นของขวัญ
น่ากินมากเลย อาหารน่ากินทุกท่าน น่ากินมากอันนี้ผัดไทยเนาะ ผัดซีอิ๊ว อันนั้นอะไร อ๋อไม่ใช่ อันร้านอะไร ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศข้างในไปเรื่อยๆเนาะ ช่วงค่ำเพื่อน อันนี้หัวค่ำเนาะ บัตรเข้าชมผู้ใหญ่ก็ยี่สิบบาทเพื่อนบัตร บัตรเข้างานยี่สิบบาท เด็กก็สิบบาทเนาะ ค่าบัตรคนละยี่สิบบาทเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเป็นเด็กก็ประมาณสิบบาทเนาะเพื่อน เดินเร็วนิดหนึ่ง ข้างหน้ามีอะไรเนาะนี่ ได้ยินเสียง โอ้ยช้างนั่นช้าง เห็นช้างแล้ว ไหนเนาะ ช้างนี่ช้าง ซื้ออะไรให้ช้างไหม <laughs> อ๋อเขาขายนั้นอ๋อขายนั้นอ๋อ ช้างช้างช้าง งานช้างก็ต้องมีช้าง ขี่ช้าง อ๋อ ดูช้างก่อนดูช้างก่อน นี่ เที่ยวงานช้างสุรินทร์เป็นคืนแรกกันเพื่อนวันนี้ อันนี้เป็นคืนแรกเนาะ เป็นคืนของวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเนาะเพื่อน เป็นงานช้างสุรินทร์เนาะ ปีหกเจ็ดเพื่อนเป็นคืนแรกเลยคืนนี้ อันนี้เป็นคืนแรกเลย เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศข้างในงาน ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูน้องช้างอีกรอบหนึ่ง คือเมื่อยมือมากก็ได้สั่งไม้กันสั่นมา เฮ้ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ๋อ เอาหาย
นี่คือบ้านเมืองเฮาพี่น้องเฮาอยู่ดีกินดีพืชพันธุ์ธัญญามี
มาทางไหน
อุดมดีมีสุขหลายศูนย์รวมน้ำใจ องค์ย่าพ่อใหญ่ศรีนครเก่าปกป้องคุ้มครองเฮาบ้านเมืองเก่าอยู่เย็นสุขี ยี่สิบสองของสิบสี่ประเพณีสืบมาช้านานผู้เฒ่าเพิ่นเล่าขานให้ลูกหลานได้เฮ็ดนำยามค่ำแลงมาตายายเพิ่นพาไล่ควายคืนทงได้ยินเสียงหมากกะลองดังอยู่ทงมีสุขใจหลายบ้านเมืองพอแสนสบายวัฒนธรรมหลากหลายของกินมากมี โอ้โอ้โอ้ มาซอยกันโอ้มาซอยกันโฮ ปากกะกอ